สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 55 ตลอดไปนะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็จ้างมันเถอะนะ เอาเป็นว่าเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 55 นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำการทำของแดงไปตบคนในข้ามเซิร์ฟนะ เป็นชิ้นที่2นะครับของ ID นะ ซึ่งบางคนนี่คือเข้าไป 4-5 ชิ้นแล้วนะ แต่ว่าเราเพิ่งอยู่ชิ้นที่2เอง รู้สึกทำไมเราแบบเดินหน้าช้าจังนะ อ่ะ วันนี้ก็เลเวล 93 นะครับ EP 10,000 นะ ก็คาดว่าอีกประมาณ 4-5 วันแหละ น่าจะขึ้นเลเวล 94 นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ เซิร์ฟนี้ก็เล่นขำๆนะ อ่ะ อันดับพลังก็อยู่อันดับที่ 34 นะครับ ผ่านด่านอยู่อันดับที่ 26 นะ แล้วก็สุดแก่งก็ทัสเซอร์เมื่อกี้ครับ อันดับ 34 นะ เกี่ยวกับอันดับ1ครับ นีโอนะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับ ว่าของแดงที่ผมจะทำคืออะไรนะ
C 級から出直したらどうかしら。
อ่ะ อยู่ที่น้องทัตสึมากิจังนะ นี่เลย เป็นอัศวินนะครับ เป็นโจมตีตาคินะ แถมมีโจมตีเปอร์เซ็นต์เสริมเนี่ย แบบ โหสวยจัดเลยอะ มา ไปดูนะ นี่ เราเตรียมของไว้แล้วนะครับ ทรัพยากรที่ใช้ก็ผมไปสุ่มได้พลังไฟที่ผมประสานมานะ ก็คือที่มันเก็บ 20 เศษแรกอันอะ แล้วผมไปสุ่มได้จากกลเนี่ย แล้วก็มีน้ำยา 100 ขวดนะครับที่ต้องใช้นะ แล้วก็เป็นเงิน2 ล้านนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยเลยกันนะ ว่าจะได้อะไรบ้าง ไปครับ 3 2 1 ลุย ได้เป็นลด damage รามประลอง 10% ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ถือว่าแย่ โอเคก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะ กด up ไป มีดาวม่วงกัน อ่ะ up ไปทิ้งนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะไปรีดาวม่วงอันนี้ออกมา อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ รีเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มันได้ orb เสริมไง แล้วก็เอา orb เสริมไปแล้วกันนะ อย่างไรเราก็แบบโดน damage น้อยลงนะ เรารีไปเลยแล้วกันนะ นี่ได้อะไรบ้างเนี่ย อ่ะ แล้วนี้คืนมาอีก300นะ อ่ะ รีไปเลยแล้วกันนะ ก็ใส่คืนให้แล้วก็อัพดาวคืนไปนะ อ่ะ อัพคืนไป เราจะเอาแค่ดาวม่วงนะ โอเค นี่ก็เอาไปตีบอกอันบนเลยดีกว่านะ โอเค หมดแล้วนะ มาครับ แล้วก็มาอัพดาวม่วงนะ เปิ้ง ดาวไม่พออีก ขาดอีกตั้งกี่ใบเนี่ย โอ้ย ขาดตั้ง8ใบนะ โอ้ย ก็เก็บอีกนะ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ สำหรับเซิร์ฟนี้นะ ก็เล่นชิวๆแล้วกันเนาะ มาครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยแล้วกันนะ ไปลุยในข้ามเซิร์ฟก่อนที่จะไปเราขอไปแวะตบคนก่อนนะ ไป เมื่อคืนแบบเราไปดูไลฟ์สดเขาไง เขาแบบแอบไลฟ์สดไง เขาแบบ เอ๊ะ speed แซงแล้วหรอ ชนะได้แล้วหรอ ก็จัดให้ดูหน่อยแล้วกันนะ บางอาจแบบมาถามแล้วนะว่า speed แซงหรือเปล่านะ ก็ให้มันดูแล้วกันนะ มา เราต้องตบคนนี้นะ มาครับ โซนิกเราได้เปิดก่อนนะ ไปครับ ฝังสีเงาใส่ เอาไปดี ซุยริวนะ
不愉快。
มา ใครมาเซิร์ฟนี้ต้องแวะตีนะ แวะตีปุ๊บหลับฝันดีแน่นอน ไม่แน่ มา ไปครับซอมบี้แมนไล่โจมตีไปนะ เดี๋ยวโบลัส UR มาผมน่าจะมาแทนซอมบี้แมนนะครับ ก็คือซอมบี้แมนน่าจะปลดออกจากทีมละ โดนไล่โจมตีมานะ มาครับ โอ้โหคลิปมาหาแล้วทัสเซมุกิเราไม่มี ulti นะ ก็คือคอเด็กมันบอดนั่นเอง โอ้โห นี่แหละ ข้อเสียของคอเด็กนะ มันคอบอดปุ๊บคือพาเพื่อนแบบซวยเลยอะ มา โดนระเบิดตายไปนะ ไปครับ G4UR ยิงใส่ซุยเร็วไปนะ แล้วก็ทัสเซมุกิไล่โจมตีมา เปิ้ง ตายเลยหรือเปล่านะ มา นี่แน่เป็นไงเพิ่งอ่านว่าถามนะว่าชนะได้หรือยังนะ แหมก็ให้มันรู้ๆกันอยู่ไปนะ อย่าไปดูก่อนนะ speed โซนิคของเกกี้เท่าไหร่นะ speed เท่าไหร่เนี่ย speed 718นะ เดี๋ยวมาดูเราก่อน ตอนนี้ speed เราอยู่ที่732นะ ก็ให้รู้ๆนะเกกี้ว่าใครเบอร์หนึ่งนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมวันนี้ที่เข้ามาใหม่กันนะ วันนี้มีเป็นกิจกรรมโปรพิเศษนะครับ เป็นเติมสะสมนะ ใช้แบงค์เขียวนั่นเอง ขอวันได้ตามนี้นะ นี่ ใครแบบงบป่าเลยก็คือจัดนี้ไปเลยนะ 1,888 แบงค์ ได้เป็น ออฟเสริมแบบ3แถวเลยนะโอ้โห เห็นแล้วอยากได้เหมือนกันนะ แต่ไม่เอาดีกว่าไม่มีตังค์นะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตัวดำก่อนแล้วกันนะ เดือนนี้ยังไม่ได้ซื้อตัวดำเลยเนี่ย อ่ะ มีเพชรอยู่ 7,100นะ เรากดไปเลยแล้วกันนะ 7,000 เพชรได้กี่ใบนะ อุ้ย เลย อ่ะ ได้ก่อน32ใบนะครับ ซื้อไปเลย อ่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด126ใบนะครับ เดี๋ยวซื้อได้4ใบนะ ก็เป็นทั้งหมด130ใบนะ โอเคจากนี้ผมมี130ใบนะ แล้วเดี๋ยวผมไปซื้อแพ็คอันนี้อีกอันหนึ่งอันก็คือซื้อพวกนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด133ใบนะ เดี๋ยวซื้อต้นเดือนอีก36ก็น่าจะขาดประมาณ10กว่าใบนะ ก็ไม่รู้กันจะได้ซื้อได้โบนัส UR หรือเปล่านะ ไป หานวดคนในข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะ ใครมาตีเราเนี่ย โอ้ย โดนคนแบบกระหน่ำ summer sale นะ โอ้โหอันดับอยู่อันดับ47เลยอะ มา เลือกเหยื่อสักคนนะ สักคนสองคนละกันนะ มาใครจะเป็นผู้โชคดีนะ โอ้ยเซิร์ฟอะไรบ้างเนี่ย549เราขอดูตัวไปหนึ่งนะ โอ้ยคนนี้ไม่เอาแน่นอน คนเนี้ย โอ้คนนี้ก็ตัวเหมือนเรานะ ขอคนแบบเบาๆก่อนแล้วกันนะ มา ตัวละครเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า อุ้ย แต่เขาได้เปิดก่อนเนี่ย แถมคอดีกว่าอีกนะ มา โดนเปิดก่อนจะไหวหรือเปล่านะ มาครับฝังสิงเอาใส่ G4UR นะ นะครับสมกิไล่โจมตีกูโหผู้3ดาวด้วย ไหวไหมเนี่ย ใจเย็นก่อนนะพี่ อุ้ย อ่ะระเบิดเคยไปบ้างนะ ฝังสีขาวไล่โจมตีไป อันนี้เป็นทางด้านของปีศาจนะ ใช่เลย ไล่ก็เลยฝั่งปีศาจนะ มาครับเราฝังเซียวคือไหมนะ โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ เป็นโรคบูบอมนะเลยไม่ค่อยเข้า ไปครับซาสึมากิปั่นไปนะ บูบอมตายไปหนึ่ง ส่วนเคยบ้างนะ โอ้แต่เม็ดเจมเรานี่คือแบบพึบเลยอะ มาครับฝั่งนู้น G4 ฉีดมาก่อนเลยใจเย็นๆก่อนนะพี่ มาครับซาสึมากิไล่โจมตีมาเองนะ เบาได้เบาก่อนนะพี่นะ อุ้ย ใจเย็นก่อนอุ้ยโจซีไปตายไปอีกนะ มาครับทัศมกิได้ตีอีกนะ มาโดนเปิดก่อนมาดูกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่า นะเราได้สวนแล้วทีเนี้ย มาครับทัศมกิ อันตีไปฟุยไคใจไม่เตะไปนะ20 ล้านเขาให้ทัศมกิฝั่งตรงข้ามล่วงไปเลย มาเลย G4 ยืนงงก็ล่วงไปนะ ยืนมองเพื่อนตายเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งนะ มาใครคนดีนะ เซิร์ฟแบบใกล้กันหมดเลยนะ คนกลางอะ <laughs> คนกลางนี่ตัวละครเหมือนเรานะ แต่ว่าที่เหมือนเดิมเลยอะต่างกันแค่ไอ้ท็อปแท้งมังนะ คนนี้โอ้คนนี้มีซูริวอาร์ด้วย โอ้คนนี้หนักเลย อ่ะเดี๋ยวขอลองของคนนี้แล้วกันนะเป็นซูริว UR กับโซนิก UR นะมาดูกันไหวหรือเปล่า โอ้ย โดนเปิดก่อนอย่างแน่นอนอย่างนะ มาอยากลองของไง ว่า ซูริว UR มันจะโหดขนาดไหนนะ มาครับโซนิกคูในใส่แถวหน้ามา10 ล้านนะ นี่โดนระเบิดตายไปเลยไง โอ้แต่เราไม่มีลูกไฟเล่นเนาะ อุ้ย เราโจมตีฝั่งปีศาจ ชิบหายแล้วเฮ้ยเบาก่อนพี่ โอ้ย ใจเย็นๆก่อนแม่ ดีนะที่มันไม่ได้ไล่ต่อยต่อเพราะว่ามันไม่ติดกระดูกหักสีทองไง ถ้าเกิดมันติดปุ๊บคือเราเต็มตัวซวยเลย มา G4UR เรายิงเลเซอร์ใส่ ซูริว UR ไปนะ มาครับทัศมุกิไล่โจมตีนะ ไม่ไง ทีนี้เนี่ยแกเหลือตัวเดียวละ ติดโล่ไปนะ ซอมบี้ตีธรรมดาไป มา3 รุม 1นะ โดนเปิดก่อนเนี่ย โอ้ยแล้วคิดถ้าเกิดเราแบบโดนซูริยูอาร์เขาแบบย่ำคืนที่เดิมแบบ 2-3 รอบนี่คือเราตายนะ มาเข้าสู่ turn ที่2นะมาคุซันกลับมาพร้อมกับลูกน้องจีนัส ไปครับฟุยใครไหม40 ล้านวูตายเลย แรงจัดเลยนะ เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มาขออีกสักตาแล้วกันนะ สัก3ตาก็ถือว่ากำลังดีนะ ใครดีนะ โอ้ยคนนี้557เลยอ่ะ ตัวละครแบบแน่นๆเลยอ่ะ โอ้ย ขอดูคนนี้กัน556เฮ้ยมันแค่คนในเซิร์ฟเราหมดเลยนี่หว่าเนาะแต่คนนี้ไม่ใช่ แต่ตัวละครเหมือนเราเนี่ย คนไม่ใช่มันต้องโดนจำกัดถ้าจำกัดบ้านอะไรกำจัดนะ มาโอ้ฝั่งนู้นได้เปิดก่อนนะทัศมกิ UR เขา5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะ5ดาวม่วงนี่คือแบบเห็นเขาบอกว่ามันแรงนะ โอ้ยชิบหายโซนิกโดน อุ้ยโดนปัดมา32 ล้านนะปั่นอย่างแรงเลย ใจเย็นก่อนนะพี่ โอ้ย ไล่โจมตีกันไปก่อนนะ มาครับ โซนิกเราได้ฝังสีเงาคืนใส่ G4UR นะ ไม่น่าจะไหวนะเนี่ย เพราะทาซึมากิเขา5ดาวม่วงเนี่ยมันแรงอะ แต่อะไรก็ไม่แน่นะ อะไรมันก็ไม่แน่ใจเย็นก่อน แย่ละ เม็ดเจมเราต้องรีบสร้างนะไม่รีบสร้างนี่คือเตรียมตัวเลย โอโซนิกเราตายแล้ว1ตัวนะ โอ้ยเบาก่อนพี่ โอ้โดน G4UI ขีดมาอีก เฮ้ย จีหาย G4 ตายแน่เลยเหลือทัศมกิตัวเดียวแน่เลยนะ ทัศมกิเราแบบโดนย่ำนะ เรียบร้อย G4UR ตามด้วยเลย มาทัศมกิครับได้ออกอันตีนะ ปั่นแม่31 ล้านมีใครตายไหม มาเดี๋ยวเจอฟูบุกิก่อน ไม่นะอุ้ย G4UR ล่วงไปแล้ว1ตัวนะ โอ้ยฝั่งนู้นได้เปิดก่อนว่ะ จังหวะนี้คือวัดกันที่ทัศมกินะ ไอ้ซอมบี้แมนคือไม่มีผลละเพราะว่า โดนสนามแรงฟอสก็ลุกขึ้นมาไม่ได้นะ อุ้ย แย่ละ ใจเย็นก่อนนะพี่ โอ้ยเม็ดเจมเราหมดแล้วอะ แต่เม็ดเจมฝั่งนู้นนี่คือแบบเหลือเต็มไหมอะ อุ้ยเห็นปะ เรียบร้อยแพ้ ตรง speed โดนเปิดที่โดนเปิดก่อนก็เรียบร้อยนะ โอ้ จะจำกัดไอ้จะกำจัดเขาตัวเขาจำกัดคืนเฮ้ยจำกัดบ้าอะไรกำจัดนะ ไป ผมว่าผมจะพูดอะไรนะผมลืมละ เออ ถ้าเซิร์ฟเมื่อกี้ผมใกล้5ดาวเหลืองแล้วนะก็ ขาดเศษเยอะเลยอะ19เศษนะ เดี๋ยวขึ้น5ดาวเดี๋ยวขึ้น5ดาวม่วงเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่อีกรอบนึงนะ5ดาวเหลืองพร้อมกับ5ดาวม่วงนะเพราะว่าเศษนี่คือแบบอุ้ยดูดิเกินไปโคตรเยอะเลยนะ เดี๋ยวขึ้น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงอย่ามาทำคลิปใหม่อีกรอบนึงนะครับ อ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย